อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
โรงเรียนโนนเจริญวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 จากดินแดนสถานศึกษาแห่งชายขอบ มีกรอบวัฒนธรรมและภาษาที่หลากหลาย การศึกษานำเรียนรู้สิ่งใกล้ตัวอย่างเข้าใจ สู่การสร้างนิสัยใหม่ให้อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนโนนเจริญวิทยาคม รวมพลังจัดการศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาในทุกด้าน เพื่อสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ หล่อหลอมนิสัยความพอเพียง ให้เป็นวิถีชีวิตประจำวัน นักเรียนโรงเรียนโนนเจริญวิทยาคมทุกคน ได้รับการพัฒนาและปลูกฝังค่านิยมความพอเพียงตามหลัก 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ แบบบูรณาการในกิจกรรมประจำวัน และในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระ รวมทั้งการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมในห้องเรียนสวยด้วยมือเรา กิจกรรมโครงงาน 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม นอกจากนี้ทุกกลุ่มสาระยังได้จัดนำนักเรียนไปศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนำนักเรียนปฏิบัติเรียนรู้จากการทำโครงงาน การเข้าร่วมกิจกรรม โครงการวันสำคัญต่างๆของชุมชน และนำความรู้เข้าร่วมการประกวดต่างๆ อย่างหลากหลาย ตลอดจนนักเรียนยังได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตร และกิจกรรมตามความสนใจหลากหลาย เช่น กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า ธนาคารการออม ธนาคารขยะ ธนาคารพลัง จากการสนับสนุนที่มีส่วนร่วมของชุมชน และเครือข่ายร่วมพัฒนา เช่น กิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มเยาวชนพิทักษ์ป่า กลุ่มส่งเสริมอาชีพอิสระ สร้างรายได้ระหว่างเรียนเป็นต้น ภาพความสำเร็จจากการสร้างเสริมนิสัยความพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม มีนวัตกรรมที่ได้เผยแพร่ความสำเร็จผ่านสื่อมวลชน ได้รับการยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงานต้นสังกัด จนเป็นโรงเรียนดีศรีตำบลที่สร้างคนดีมีคุณภาพสู่สังคม นอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกนวัตกรรมสถานศึกษาพอเพียงระดับภาค รางวัลครูดีชายขอบ ครูดีไม่มีอบายมุข ครูดีเด่น ครูแกนนำ ครูต้นแบบ รางวัลจากการประกวดโครงงานอาชีพ โครงงานคุณธรรม โครงงานภาษาไทย โครงงานคณิตศาสตร์ เป็นต้น ส่งผลให้เกิดความสุขความสำเร็จ ดังวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนโนนเจริญวิทยาคม เป็นโรงเรียนดีในชุมชน สร้างคนดีมีคุณภาพ พร้อมขับเคลื่อนการศึกษาสู่มาตรฐาน ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร